สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาฝ้าอยู่นะคะ ต้องมาชมไลฟ์นี้ค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเรายิ่งเป็นฝ้าเนี่ย ยิ่งรักษาแต่กลับได้ฝ้าเข้มมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ พี่บุ๋มจะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ การรักษาฝ้าที่ผ่านมาแทบจะทุกวิธีแล้วนะคะ แต่กลับได้ฝ้าเข้มกว่าเดิม อันนี้จะเป็นผลมิลามาแลบของพี่บุ๋มนะคะ นี่ค่ะ เป็นฝ้านะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ คนส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าผสมกันทั้งชั้นลึกชั้นตื้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับพี่บุ๋มกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่บุ๋มเอ่อพี่บุ๋มเนี่ยเป็นฝ้าเนี่ยประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
เจ็ดปีค่ะ ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดถึงแปดปีใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นเนี่ยฝ้าเราเข้มขนาดนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเจ็ดถึงแปด ไม่ไม่ เป็นนิดหน่อยค่ะ
ไม่เลย ค่ะ แล้วเคยผ่านการรักษาวิธีไหนมาบ้างคะ
ก็มีเป็น PicoSure ค่ะ แล้วก็เป็นวิธี สแมป ค่ะ
อ่าเคยผ่านการเลเซอร์เนาะเลเซอร์เนี่ยพี่บุ๋มเลเซอร์มากี่รอบได้คะ
สองค่ะ เลเซอร์ ใช่ค่ะ เลเซอร์ อืม ประมาณ ห้าหกครั้งค่ะ
ห้าถึงหกครั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
ดีขึ้นไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆอะค่ะ สองสาม เดือนแรกก็จะหน้าใสขึ้น หลังจากนั้นก็จะกลับมาดำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ กลับมาดำอีกครั้งหนึ่งตอนกลับมาดำอีกครั้งเนี่ยพี่บุ๋มตกใจไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> ตกใจ
ตกใจแล้วช่วงที่เราเลเซอร์ค่ะ
ค่ะ ใช่
ตรงเนี้ยผลข้างเคียงอะค่ะพี่บุ๋มมันมีแบบอาการแสบร้อนหน้าหรือว่ามีตกสะเก็ดอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ ๆ แสบ แสบหน้ามากเลย แสบร้อนค่ะ เวลาโดนแดดนี่คือแสบเลยแหละ
ค่ะ แสบหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อืมแล้วตกสะเก็ดด้วยไหมคะก่อนหน้านี้
ค่ะ ๆใช่
ก็คือยิงพิอ่ายิงพิโคแล้วตกสะเก็ดใช่ไหมคะ
ตกสะ ใช่ค่ะ
อืมอาจจะเป็นที่เอ่อปรับค่าพลังงานด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วฝ้าค่ะ คุณหมอแนทบอกว่าจะไม่ยิงตกสะเก็ดเนาะอ่าแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราเลเซอร์และไม่เห็นผล จากนั้นพี่บุ๋มไปรักษาด้วยวิธีไหนต่อคะ
เป็น สแมป
เป็นเป็นเกี่ยวกับเอ่อกอหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทำบ่อยไหมคะช่วงนั้น
อืม ตอนนั้นซื้อคอร์สไปรักษาไปประมาณ สี่ห้า ครั้งเหมือนกันนะคะ เป็นใช่ใช่
สี่ห้าครั้ง แล้วเป็นไงคะหน้าใสไหมคะ
ช่วงแรกก็คือ ก็จะหลุดเลยแหละ ตัวแผ่นตัว
ค่ะ
ตัวฝ้าค่ะ มันจะหลุดออก เห็นถึงชั้นผิวด้านในค่ะ แล้วก็
โอ
แล้วหลัง้จากนั้นก็ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ขึ้นเหมือนเดิมค่ะใช่ใช่ใช่
กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งซึ่งช่วงแรกอะพี่บุ๋มกำลังจะบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนหน้าใสก็คือแทบจะหลุดออกไปเลยหมดเลยใช่ไหมคะเห็นแบบผิวใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำบ่อยมากๆระยะห่างในการทำช่วงนั้นนะคะพี่บุ๋มเว้นระยะห่าง
ก็สองอาทิตย์ครั้ง
โอ้สองอาทิตย์ครั้งนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะเรื่องการกอหน้าเนาะพี่บุ๋มเนาะก็คือเราไม่ควรที่จะทำบ่อยเกินไปนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คนเป็นฝ้าค่ะ คนเป็นฝ้าค่ะ ทุกคนปกติเนี่ย ผิวจะบางอยู่แล้วนะคะ ผิวจะบาง ผิวจะอ่อนแอ เซนซิทีฟอยู่แล้ว ทีเนี้ยแล้วเราไปกอหน้าบ่อยๆอะค่ะ ไปกอแบบสองอาทิตย์ครั้งใช่ไหมคะพี่บุ๋ม
ค่ะค่ะ
อ่าเนี่ยมันมันบ่อยเกินไป ถามว่าช่วงแรกใสเหมือนที่พี่บุ๋มบอกเลย แต่สิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
หน้าเราจะเริ่มดำค่ะทุกคน อ่า อันเนี้ยเจอบ่อยมาก เจอเคสแบบเนี้ยบ่อยมากเลย หรือคนไข้บางท่านอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นกอหน้านะ แต่ทำไมรู้ไหมคะ ซื้อครีม ครีมที่เป็นครีมแบบครีมกระปุกลอกหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วลอกบ่อยมาก ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ดีนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่า เอ้ย ช่วงแรกอะเอ่อ ฝ้ามันหลุด ฝ้ามันออก กำลังจะได้ผิวใหม่ แต่สุดท้ายทุกเคสจะบอกเลยค่ะว่า ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าเนี่ย พอไม่ได้ทำต่อเนี่ย หน้าดำนะคะ หน้าดำเลย อ่า ของเคสพี่บุ๋มนะคะ จริงๆอะค่ะ ลักษณะฝ้าเมื่อกี้จากที่คุณหมอแนทส่องแลบให้ดูเนาะ จะคล้ายๆของเคสพี่กุ้งเลยนะคะ คนนี้ก็เป็นคนไข้ของเราอีกหนึ่งเคสนะคะ พี่บุ๋มก็คือชื่อพี่กุ้งเนาะ อันนี้มาจากอยุธยา ลักษณะฝ้าค่ะ ก็คือจะคล้ายๆกันเลย จะเป็นลักษณะปื้นๆนัวๆนะคะ เป็นลักษณะฝ้าที่อยู่ในระดับค่อนข้างยากแล้วนะคะ เป็นฝ้าลึก จริงๆฝ้ามีทั้งฝ้าตื้น ฝ้าลึก ถ้าเรารีบมารักษาตั้งแต่ช่วงแรกๆอะค่ะ มันก็อาจจะรักษาง่ายเนาะ แต่ถ้าปล่อยเวลานานไปนะคะ ไม่รีบรักษาค่ะ จากฝ้าตื้นนะคะ ก็จะกลายเป็นฝ้าลึกได้นะคะ อ่ะ อันนี้ให้ดูชัดๆเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นปื้นๆ เป็นแผ่นๆ คล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะ อืม แล้วก็หลังทำไปนะคะ นี่นะคะ ทำเดือนห้าเนาะ เดือนห้าปีที่แล้วก็คือพฤษภานะคะ หลังทำไป สี่เดือนนะคะ อันนี้เดือนเก้ากันยา หน้าใสแทบมองไม่เห็นฝ้าแล้วนะคะ หน้าใสแทบมองไม่เห็นฝ้าแล้ว จากประวัติที่พี่บุ๋มให้มาเมื่อกี้ที่บอกว่าเคยแบบไปเลเซอร์ เอ่อ ไปทำการรักษาที่เกาหลีใช่ไหมคะ แล้วก็เคยมีแบบว่าเหมือนน่าจะเป็นด่างด้วย
ค่ะ
อันนี้ช่วยแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
อืมมันตอนนั้นคือช่วงนั้นมันจะเป็นเริ่มแรกของการมีเลเซอร์เลยแหละแล้วก็ตัวตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหนาขนาดนี้ค่ะมันจะเป็นแบบเล็กๆแล้วเราไปเลเซอร์แล้วมันก็จะหลุด
ค่ะ อืม ค่ะ
หลุดแล้วมันก็เนี่ยเป็นด่างค่ะใช่ใช่
ด่าง ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวหัน หันข้างให้นิดนึงเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ที่อ่าตรงบริเวณนี้เนาะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะที่หลุด
ด่างด่าง ด่างขาวนะคะ บางคน คนไข้บางท่านเลเซอร์เยอะมากๆ เลเซอร์เยอะมากๆนะคะ จนแบบ เอ่อ เป็นด่างขาวนะคะ เป็นด่างขาวเนี่ย ตรงเนี้ย รักษาไม่ได้แล้วนะ อืม ถ้าเป็นด่างขาวนี่คือรักษาไม่ได้แล้ว เซลล์เม็ดสีมันแบบมันตายแล้วค่ะ มันไม่สามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้ แต่วันนี้นะคะ รอยฝ้าปื้นๆ เข้มๆตรงนี้ค่ะ หมอแนทจะเก็บให้พี่บุ๋มหมดเลยนะ อ่ารอยเข้มๆเราสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าด่างขาวเนี่ยเครียดและคนไข้จะคิดว่า โอ๊ย เริ่มเป็นด่างและเริ่มหน้าเริ่มจะใสแล้ว หน้าเริ่มจะใสแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเป็นด่างขาวนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมีรูปที่คล้ายๆด่างขาวให้ อ่า ให้เพื่อนๆดูไหมคะ เดี๋ยวลองดูเนาะนิดนึง รูปที่คล้ายๆด่างขาวเนาะ จะได้แบบบางคนอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าด่างขาวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงลักษณะยังไงนะคะ ส่วนใหญ่เอฟเฟกต์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่คนไข้ไปเลเซอร์มาหลายรอบนะคะ ไปหลายเลเซอร์หลายรอบมากจนเกิดเป็นดวงด่างขาว อ่ะยกตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเคสนี้เนาะ อันนี้เห็นชัดเจนมาก อันนี้คือเคสพิจิตร เนี่ยค่ะทุกคน ด่างขาวเป็นลักษณะนี้นะ คนไข้จะเข้าใจว่าด่างขาวรักษาได้หน้ากำลังจะเริ่มใส แต่จริงๆไม่ใช่นะ รักษาไม่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้พี่บุ๋มโชคดีมากนะที่ไม่ได้แบบไปเลเซอร์จนหน้าด่างนะคะ บางคนเลเซอร์แบบ สามสิบ รอบ สี่สิบ รอบ นี่นะคะ ลักษณะ อ่า เนี่ย
ชัดเลยตรงเนี้ย
ชัดเลย เคสนี้เป็นเคสที่เห็นชัดมากนะคะ สังเกตผิวตัวเองนะคะ ใครที่กำลังเริ่มเป็นด่างขาวเนี่ย ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วนะ ต้องรีบรักษาเลยนะคะ รักษาฝ้าเข้มๆได้เนาะ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นด่างขาวเป็นดวงเป็นดวงเลยค่ะ คุณหมอแนททำให้ฝ้าเข้มๆจางลงได้นะคะ แต่ด่างขาวไม่สามารถรักษาได้ ตอนนี้ยังไม่มีงานวิจัยออกมาเนาะว่าจะมีเทคนิคไหนที่จะรักษาได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ พี่บุ๋มอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังมีปัญหาฝ้าเหมือนกับเราบ้างคะ
ก็ไม่ต้องไปเลเซอร์นะคะ แนะนำเลย
เพราะว่าอันนี้จากใจรุ่นพี่นะคะ
ค่ะ
ทุกคนรุ่นพี่ที่เคยผ่านการเลเซอร์มาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ที่ที่ไม่อยากให้คนอื่นไปเลเซอร์เหมือนเราเนี่ยเพราะอะไร
คือ คือถ้าเลเซอร์ก็ต้องเลเซอร์ทั้งชีวิตนะคะ
โอ
ค่ะ ใช่เพราะว่าถ้าเลเซอร์ก็ขึ้นอีกก็ไปเลเซอร์อีกตลอด
้ ค่ะ ทั้งชีวิตเลย
ใช่
โห คำนี้แบบได้ยินแล้วขนลุกเลยนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นแบบจากใจรุ่นพี่ที่เคยผ่านการเลเซอร์มานะคะ อันนี้มาบอกต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเราเอ่อเลือกวิธีการรักษาเนาะที่ถูกจุดถูกวิธีอะค่ะ เราอาจจะไม่ต้องไปเสี่ยงต่อภาวะที่บอกว่าหน้าไหม้หน้าบางเงี้ยค่ะ หรือว่าตกสะเก็ดนะคะ เราเพียงแค่ต้องการให้คนไข้เนาะเลือกการรักษาที่อย่างถูกจุดจริงๆ
ค่ะ
ที่ผ่านมาที่ยังไม่เห็นผลการรักษาอาจจะเป็นเพราะว่า ยังรักษาไม่ถูกจุดนะคะ ก็แนะนำนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวนะคะ ในเรื่องของฝ้าฝ้านี่น่ากลัวมากค่ะทุกคน ไม่สามารถหายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่สามารถจางลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนคนเป็นฝ้าคือเสียความมั่นใจนะคะ เอ่อ ทาแป้งนะคะ ก็ยังเห็นอยู่ บางคนถึงขั้นกบไม่มิด อันนี้เข้าใจมากๆนะคะ เราสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ ให้หน้าเราใสขึ้นได้นะคะ สุดท้ายก็อยากจะฝากนะคะ สำหรับคนเป็นฝ้าก็ให้รีบมารักษาละกันเนาะ อย่าปล่อยให้เม็ดสีจากที่เป็นฝ้าชั้นตื้นๆเนี่ย กลายเป็นฝ้าชั้นลึกแล้วยิ่งรักษายากนะคะ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณพี่บุ๋มมากเลยเนาะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์แบบว่า โอ้โห เลเซอร์เอยกอหน้าเอยบางคนเขายังไม่เคยรู้จักวิธีพวกนี้เลยนะ ค่ะ ยันวันนี้ก็ขอบคุณพี่บุ๋มมากเลยนะคะ